สวัสดีครับ ผมข้าวตูนะครับ วันนี้มีรถหล่อๆมาให้ดูกันอีกแล้วครับ กับคันนี้ Next Gen Everest Sport Package นะครับ สีขาวมุกกับชุดแต่งหล่อๆ เดี๋ยวแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวพาชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ คันนี้ครับ กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นกระจังทรง บี เอ็ม จะมีตัวอักษร F O R D และสติกเกอร์ค่าตรงตัว F ครับ เป็นสีแดงตัดกับสีน้ำเงิน พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สองฝั่งดีไซน์ใหม่ และมีไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้านบนเป็นสีขาวนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา ถัดลงมาด้านล่างครับ เป็นชุดแต่ง Victor วี สอง ทำสีขาวมุกตัดกับสีดำเงาครับ และมีโลโก้ Victor อยู่ด้านล่างนะครับ อ่า fitting ค่อนข้างจะเข้ารูปกับตัวรถเลยทีเดียว ไฟหน้าครับ ติดครอบไฟหน้าแบบดำเงา ในส่วนของชุดแต่ง Victor ครับ ก็จะทำการเว้นช่องสำหรับรูเซ็นเซอร์เอาไว้ให้นะครับ ทั้งข้างหน้า สี่ จุด และตัวกล่องเรดาร์ด้านล่างนะครับ เพราะว่ารุ่นสปอร์ตคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ และระบบช่วยเบรก ระบบ Lane Keeping Adaptive Cruise Control ระบบทุกอย่างยังคงทำงานได้เหมือนเดิมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีไฟโชว์ และถัดมาที่ด้านข้างนะครับ คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อ Victor สีดำเงานะครับ เลื่อนลงมาครับ จะเจอกับล้อแม็ก ยี่สิบ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก ยี่สิบ Offset ศูนย์ เป็นแม็กกาซี่นะครับ ก้าน วาย เราจะเห็นนะครับ ในตัวของก้าน วาย จะมีการเจาะก้านด้วย อ่า คันนี้ Offset ศูนย์ นะครับ รัดด้วยยาง Sumac All Terrain นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ สเต็ป Offset ศูนย์ ใส่กับตัวคิ้วล้อ Victor จะล้นออกมานิดเดียวครับ fitting ก็สวยงามครับ ไม่ได้ล้นมาก เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ คันนี้ก็มือจับเป็นสีดำอยู่แล้วครับ ของรุ่นสปอร์ต ติดฟิล์มใสรองเบ้ามือจับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของด้านหลัง คิ้วล้อด้านหลังดำเงาครับ ล้อแม็กสเต็ปออฟเซ็ตศูนย์ ล้นออกมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ fitting พอดี จะล้นจากซุ้มล้อด้านบนมานิดนึงครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตท้ายใส่เป็นสเกิร์ตท้ายของ Victor ทำเป็นท่อคู่นะครับ พร้อมกับทำสีขาวมุกตัดกับสีดำเงา จะเห็นเส้นตรงนี้ครับ เป็นสีดำเงา ก็ทำให้ท้ายรถมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ พร้อมกับใส่ครอบไฟท้ายเป็นแบบดำเงาครับ อันนี้ครอบไฟท้ายนะครับ นี่ดำเงา เปิดฝากระโปรงท้ายครับ คันนี้มาพร้อมกับพรมปูห้องโดยสาร ทั้งตอนหนึ่งตอนสองแล้วก็แถวที่สามนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ อย่างพรมของคันนี้นะครับ คุณลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลตัดกับด้ายสีเหลือง อ่า ก็ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ สปอร์ตฝาท้ายเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เปิดปิดที่รีโมทที่ด้านท้ายแล้วก็ที่คนขับได้เลย เดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้คือ Next Gen Everest Sport Package นะครับ สีขาวมุก พร้อมกับชุดแต่ง Victor เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแม็กนะครับ หล่อมาก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวคลิปคันนี้ ถ้าชอบแบบคันนี้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทักมาคุยกันมีชุดแต่งให้เลือกมากมาย เดี๋ยวผมส่งแบบให้นะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นดาวแบบไหนผ่อนเท่าไหร่แจ้งเข้าตัวได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมในคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ